สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านรถ เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้าใหม่หนึ่งคันนั่นก็คือเจ้า Honda Scoopy i นะครับตัวนี้เป็นตัวขับ twelve นะครับผมซึ่งจะได้ในเรื่องของล้อแม็กนั่นเองนะครับที่เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับของ Scoopy แล้วก็ไฟหน้านะครับเขาจะเป็นไฟหน้าแบบยิงแสงผ่านลูกแก้วนั่นเองนะครับผมคันนี้นะครับสภาพตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชนนะครับเครื่องยนต์ท่ออะไรต่างๆก็ยังเป็นของเดิมๆอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเจ้าของนะครับมีการเปลี่ยนยางมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นคนอื่นไม่เป็นคนอื่นคนไกลนะครับเป็นลูกค้าเก่าของผมนั่นเองนะครับซึ่งซื้อขายกันมาเนี่ยแกขายรถให้กับผมมานะประมาณ สามสี่ คันแล้วนะครับผมเพราะว่าแกค่อนข้างที่จะไว้ใจในทางร้านนั่นเองนะครับว่าขายรถแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาตามหลังไปอย่างแน่นอนนะครับผมแกก็เลยขายรถคันนี้ให้กับเรานะครับเป็นคันที่สี่แล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองที่ไว้วางใจได้สักหนึ่งร้านนะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามกด subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอรถสวยๆจากทางร้านเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันนะครับว่าคันนี้เนี่ยสภาพชุดสีอะไรต่างๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมคันนี้นะครับกระจกมองข้างเนี่ยเขาก็ยังใส่เป็นรูปทรงเดิมของสกูปปี้นะครับแต่แค่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับก้านสั้นลงมานะครับผมอ่ะส่วนก้านมือเบรกนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยอันนี้เขาใส่เป็นแบบก้านมือเบรกที่สามารถปรับระดับได้ หนึ่งถึงหก ระดับประมาณนี้นะครับส่วนชุดสีรถคันนี้เนี่ยจะเป็นสีเทานะครับหรือว่าเป็นสีแบบออกบอลเงินนั่นเองนะครับไอ้ที่เราเห็นเป็นสีดำเนี่ยนะครับผมอันนี้จะเป็นของแต่งนะครับซึ่งปกติของเดิมๆมาเนี่ยเขาจะไม่มีมาให้อยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นใส่ของแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับให้มันดูเหมือนกับไฟหน้ามีการใส่หมวกอะไรประมาณนี้นะครับ บังโคลนด้านหน้านะครับอ่ะก็จะมีการเก็บงานในเรื่องของสีแต้มมานิดๆหน่อยๆนะครับตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับล้อแม็กเนี่ยยังเป็นล้อแม็กเดิมๆมาอยู่นะครับส่วนดอกยางด้านหน้านะครับได้หยอกได้ดอกยางใหม่นะครับผมร่องนะครับของตัวยางเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกแบบนี้นะครับแล้วก็ขนอะไรต่างๆก็ยังมีอยู่นะส่วนระบบการเบรกของเขานะครับด้านหน้าเขาก็ใช้เป็นแบบจานเบรกนั่นเองนะครับผม คราวนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของชุดสีตัวรถด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนะครับชุดสีเนี่ยโดยภาพรวมนะครับก็ถือว่ายังดูสวยงามตามปกติอยู่นั่นเองนะครับใต้ท้องก็อาจจะมีรอยแบบนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับแต่ไม่ใช่รอยที่แบบว่าไปกระแทกรุนแรงถึงขนาดขั้นฟุตบาทเบียดสีอะไรอย่างนั้นนะครับผมส่วนชุดสีด้านหลังนะครับก็สภาพสวยงามตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้นะครับท่อรถอะไรต่างๆนะครับก็ยังเป็นท่อเดิมๆทั้งเส้นนะครับไม่มีการผ่าหรือว่าทำเรื่องของเสียงท่อรถนะครับแล้วก็การดูแลของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพราะว่าเขาใช้เป็นระบบตัวพัดลมในการระบายความร้อนนะครับผมคราวนี้นะครับจับมือด้านหลังเบาะรถอะไรต่างๆของรถคันนี้ก็ยังจะเป็นของเดิมๆอยู่นะครับผมอ่ะนี่จับมือด้านหลังเขาจะเป็นลักษณะเป็นเหล็กเหล็กกลวงๆมาแบบนี้ให้นะครับแล้วก็ ดอกยางด้านหลังเนี่ยนะครับสภาพก็จะเป็นยางยี่ห้อเดียวกันกับล้อหน้านะครับสังเกตได้จากร่องตรงกลางตรงนี้นะจะเป็นลากยาวเหมือนกันเลยเห็นไหมแล้วก็ความลึกของยางเนี่ยก็ลึกนะครับผมแข้งอะไรต่างๆนะครับก็ดูสะอาดสวยงามนะครับโช้คด้านหลังยังเป็นโช้คเดิมๆอยู่นะครับคันสตาร์ทเท้ามีมาให้เหมือนเดิมนะครับกรองอากาศเดิมนะครับชุดสีด้านหลังก็สภาพประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ชุดสีด้านหน้านะครับอ่านี่สภาพทั้งคันจะประมาณนี้เลยนะครับผมคราวนี้เรามาดูกันตรงส่วนของคอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางเนี่ยนะครับรถคันนี้มันจะเป็นรถสีขาวนะครับผมสภาพคอนโซลนะครับก็ถือว่ายังดูสะอาดอยู่นะยังดูสวยงามตามปกติเลยพวกสติกเกอร์คำเตือนอะไรต่างๆนะครับคำแนะนำในการเติมลมยางก็ยังมีมาให้ครบนะครับผมแล้วก็นี่ฝั่งนี้ด้านท้ายนะครับก็ดูสวยงามสะอาดนะครับคราวนี้เรามาดูกันในเรื่องของขนาดของ U-Box รถรุ่นนี้กันนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นนะครับที่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่งนะครับผมแล้วก็น้ำมันเนี่ยรองรับไปถึง อี ยี่สิบ นะครับผมสามารถเติมแก๊สเก้าสิบเอ็ด แก๊สเก้าสิบห้า อี ยี่สิบ ได้เลยนะครับ กุญแจรถมีมาให้ด้วยกันสองดอกนะครับผมอ่ะแล้วก็รถคันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งไปอยู่ที่ประมาณ หมื่น กว่าโลนะครับน้ำมันยังเต็มถังอยู่เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับก่อนสตาร์ทนะครับนี่เอามือจับบริเวณของคอท่อให้ดูแบบนี้นะครับจำลองว่าตอนนี้ตอนเช้าๆนะครับซึ่งถ่ายคลิปเวลานี้ก็เช้านะครับประมาณแปดโมงกว่าๆนะครับผมก็เหมือนกับว่าเฮ้ยกำลังจะออกไปทำงานนะครับ เรามาฟังเสียงตอนที่สตาร์ทกันนะครับว่ามันนุ่มประมาณไหน เห็นไหมเสียงไดสตาร์ทอะไรของเขานะครับก็ยังถือว่าเงียบปกติอยู่นะไม่มีเสียงที่แบบดังลงท้ายเหมือนชิ่งตีกันชิ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับผมแล้วก็จากที่ผมสตาร์ทติดใช่ไหมนี่เห็นไหมผมเดินออกมาจากห่างจากตัวรถนะครับเครื่องยนต์เขาก็ติดเดินเบานิ่งๆของเขาไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับไม่มีทีท่าว่าจะเครื่องยนต์ดับหรืออะไรนะครับ คราวนี้นะครับเรื่องของระบบไฟเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นไฟ ใช้เป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับผมอาจจะเป็นขั้ว เอช สี่ อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ยิงแสงผ่านลูกแก้วมาแบบนี้นะครับผม ไฟสูงไฟต่ำสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับไฟหรี่ทั้งสองฝั่งติดนะครับผมอ่านี่ ไฟเลี้ยวนะครับไล่เช็คกันไปทีละข้างนะครับฝั่งนี้ด้านหน้าติดนะครับด้านท้ายติดนะครับ แล้วก็มาดูกันที่อีกฝั่งหนึ่ง ติดครบทั้งสองฝั่งนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับไฟท้ายติดนะครับผมอ่าไฟเบรกใช้งานได้นะครับประมาณนี้แล้วก็ฟังเสียงท่อรถกัน เสียงเครื่องอะไรต่างๆนะครับถือว่านิ่งเงียบปกติเลยนะครับผม คันเร่งบิดติดมือนะครับไม่มีอาการควันขาว แล้วก็ลองมาดูจากตอนที่บิดด้านบนกันบ้าง คันเร่งบิดติดตามมือเลยนะครับประมาณนี้นะครับผม คราวนี้นะครับเรามาสรุปคะแนนตัวรถคันนี้กันนะครับก็จากที่ถ่ายคลิปรีวิวให้ดูนะครับสภาพเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่สภาพพร้อมใช้งานนะครับผม รวมๆนะก็อยู่ประมาณราวๆ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะครับผมซื้อไปไม่ต้องไปกังวลว่าจะไปเสียหรือไปซ่อมอะไรนะครับเพิ่มเติมไม่มีนะครับเพราะว่ารถที่ร้านเรานะครับมีการคัดมีการดูแลมาให้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะส่วนเรื่องราคานะครับคันนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นราคาที่แบบขวัญใจนักศึกษาเลยนะครับผมซื้อไปนะครับนักศึกษาสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผมอ่ะก็คันนี้นะครับตั้งราคาขายเบาๆเพียงแค่
สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
ราคานี้นะครับเรารวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยเรายังมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้อีกสามสิบวันนะครับมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่ร้านนะครับมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมดนะครับแล้วก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยนะครับผมหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงนะครับก็สามารถมาได้เลยนะครับที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดหากมาไม่ถูกนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอดไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามานะครับขอดูรูปรถเพิ่มเติมนะครับสอบถามวิธีการสั่งซื้อสั่งจองได้เลยหรือถ้าเกิดหากใครมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่น Scoopy i ก็ดีนะครับอยากจะขายนะครับก็สามารถติดต่อมาขายรถให้กับทางเราได้นะครับทางเราไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีแล้วก็ประเมินราคาซื้อขายให้ก่อนผ่านทางไลน์นั่นเองนะครับผมส่วนเรื่องเอกสารนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าเรามีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายนะครับมีการทำเอกสารชุดโอนอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมลูกค้าสบายใจได้นะครับว่าขายรถให้กับทางเรานะครับไม่มีปัญหาตามหลังไปอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะดูรถเพิ่มเติมของที่ร้านนะครับซึ่งตอนนี้ที่ร้านผมเองจะมีรถอยู่ประมาณเก้าสิบกว่าคันนะครับก็สามารถไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มซีมอไซค์ ดอท คอม นะครับหรือจะติดตามผลการซื้อขายกันเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook โดยใช้ชื่อเพจว่า เอ็ม ซี มอไซค์ นั่นเองนะครับผมในวันนี้นะครับก็ขอฝากเจ้า Honda Scoopy i คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับขอบคุณครับ